สวัสดีค่ะ ดร.วราสิณี ฉายแสงมงคล จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ งานวิจัยต้นแบบระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อวินิจฉัยภาพถ่ายทางการแพทย์นะคะ ก็เป็น AI แพลตฟอร์มที่จะทำให้คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงบริการรังสีวินิจฉัยที่มีคุณภาพสูง โดยอาศัยระบบอัตโนมัติค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะก็ตอบโจทย์ความขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ในเมืองไทย รวมทั้งลดความเหลื่อมล้ำ และช่วยลดโอกาสในการวินิจฉัยโรคผิดด้วยค่ะ ในบริบทของ AI for All นะคะ โครงการแบบนี้ก็เป็นแหล่งบ่มเพาะที่ดีที่จะสร้างวิศวกรที่ไม่เพียงแต่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านปัญญาประดิษฐ์และการวิจัยเชิงลึก แต่ยังมีความสามารถที่จะนำเอาปัญญาประดิษฐ์ไปใช้ในโลกจริงนะคะ แล้วก็ยังมีจิตอาสาที่จะนำเอาความรู้เชิงเทคนิคไปสร้างนวัตกรรม ที่ช่วยทำให้ชีวิตของคนไทยทุกคนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ โดยแพลตฟอร์มนี้เนี่ยนะคะความเด่นของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่เทคโนโลยี computer vision ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่นำเอาอัลกอริทึมหลากหลายรูปแบบมาแพ็กเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ช่วยให้แพทย์เนี่ยสามารถที่จะวินิจฉัยโรคทั้ง 14 สภาวะจากภาพเอ็กซเรย์ทรวงอก ซึ่งหลาย ๆ โรค 14 สภาวะเนี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยติดอันดับทุกปี จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของระบบนี้ก็คือการสร้าง Centralized Artificial Intelligence Platform ที่ทำให้โรงพยาบาลสามารถที่จะเข้าถึงปัญญาประดิษฐ์ได้ทุกที่ทุกเวลาในราคาที่ทุก ๆ โรงพยาบาลสามารถจ่ายได้ ซึ่งโครงการแบบนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งบริษัท Inspectra จำกัดที่เป็นผู้ริเริ่มลงทุนในโครงการ รวมทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนหลายหน่วยงานที่ให้ทุนในการพัฒนา และที่สำคัญก็คือโรงเรียนแพทย์ที่ให้ความสนับสนุนด้านข้อมูล การที่เราพัฒนามาหลายปีเนี่ยก็ทำให้โครงการนี้ได้อยู่ในจุดที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และสามารถที่จะไปนำร่องทดลองใช้ในหลาย ๆ โรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยประโยชน์ที่เราได้รับจากโครงการนี้เนี่ยก็คือการนำเอาปัญญาประดิษฐ์ไปใช้แก้ปัญหาสาธารณสุข ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้นักศึกษาของเราจะได้เรียนรู้จากวิศวกรมืออาชีพ และได้นำความรู้เชิงเทคนิคไปสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มาร่วมงาน FIBO Virtual Open House ในวันนี้ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะ ดิฉัน ดร.วราสิณี ฉายแสงมงคล หรืออาจารย์จ๋าค่ะ ปัจจุบันก็ทำวิจัยอยู่ที่ FIBO ค่ะ วันนี้อาจารย์อยากจะแนะนำทุกท่านค่ะ ให้ทำความรู้จักและเข้าใจปัญญาประดิษฐ์เพื่อการแพทย์กันนะคะ ในหัวข้อเรื่อง AI for Medical Imaging ค่ะ อาจารย์เชื่อเหลือเกินนะคะว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่มี potential ที่สามารถจะมาปฏิวัติวงการสาธารณสุขได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญอันหนึ่งนะคะที่จะแก้ปัญหาใหญ่ๆที่เรามีกันมาช้านานนะคะในวงการการแพทย์บ้านเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์ที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดค่ะใน Computer Vision นะคะที่ถูกนำมาประยุกต์เพื่อช่วยแพทย์วินิจฉัยภาพถ่ายทางการแพทย์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพเอ็กซเรย์ภาพ MRI หรือภาพถ่ายจอประสาทตานะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูเนื้อหากันเลยค่ะ หลายท่านที่เป็นเจ้าของนาฬิกา Apple Watch เนี่ยน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วล่ะค่ะว่าปัจจุบันปัญญาประดิษฐ์ภายในนาฬิกาเนี้ยค่ะมันสามารถที่จะช่วยเหลือคุณทางการแพทย์ได้ถูกไหมคะ มันสามารถที่จะแจ้งเตือนคุณได้ถ้าหากคุณมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะหรือที่เรียกว่า atrial fibrillation นะคะ ซึ่งข้อมูลที่นาฬิกาสามารถบอกได้เนี่ยมันอาจจะช่วยชีวิตคุณก็ได้นะคะเพราะว่ามันบ่งบอกค่ะว่าคุณมีโอกาสที่ มากกว่าคนทั่วไปถึง2เท่าที่จะเสียชีวิตจากโรคหัวใจนะคะซึ่งสัญญาณแบบนี้ก็อาจจะปรับพฤติกรรมของคุณได้อาจจะทำให้คุณระมัดระวังการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะหรืออาจจะตัดสินใจไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาก็ได้นะคะ Apple เนี่ยไม่ใช่บริษัทเดียวแน่นอนนะคะที่เริ่มทำ AI เพื่อดูข้อมูลทางการแพทย์นะคะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเทคโนโลยีจากบริษัทใหญ่อย่างเช่น Google นะคะก็เรียกได้ว่าเอาจริงเอาจังเหลือเกินกับการทำนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์เพื่อการแพทย์ยกตัวอย่างเช่น AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพหรือ Electronic Health Record นะคะแล้วสามารถที่จะทำนายในเรื่องของผลลัพธ์การรักษานะคะ ลองนึกภาพดูสมมติว่า เรามีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่เนี่ยนำให้เขาไปเข้าโรงพยาบาลนะคะ ถ้าหากว่ามี AI ที่มาช่วยทำนายอะค่ะว่าคนไข้จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่นะคะหรือกรณีที่ญาติเราเจ็บหนักเนี่ยถ้า AI คอยทำนายแล้วก็เฝ้าระวังอะค่ะว่าผู้ป่วยคนนี้มี โอกาสที่จะประสบภาวะฉุกเฉินเช่นไตวายหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นนวัตกรรมที่ดีไม่น้อยเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี AI อื่นๆค่ะอย่างเช่น AI ที่สามารถดูภาพปอดนะคะจากเครื่องถ่าย CT นะคะแล้วก็ทำนายโอกาสในการเกิดมะเร็งปอดนะคะหรือว่า AI ที่สามารถที่จะดูภาพจอประสาทตาของเราเนี่ยแล้วก็ติดตามภาวะเบาหวานขึ้นจอตาได้นะคะ AI เหล่านี้เนี่ยจะเห็นว่า เขาเป็นเครื่องมือแพทย์ชั้นยอดเลยค่ะเพราะเขาสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนนะคะแล้วก็ตีความมันออกมาค่ะเพื่อช่วยให้แพทย์เนี่ยสามารถที่จะวางแผนการรักษาคนไข้นะคะได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ปรากฏการณ์ AI บุกวงการแพทย์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสไปทั่วโลกเลยค่ะ จนแม้แต่ FDA ของสหรัฐอเมริกานะคะก็ยังยอม fast track การรับรองเครื่องมือแพทย์ที่ใช้ AI นะคะให้ได้ออกสู่ตลาดได้เร็วขึ้นนะคะ จนเรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมี AI หลายต่อหลายตัวเลยที่ถูกขึ้นทะเบียน แล้วก็ได้มีการปรับใช้ในโรงพยาบาลแล้วทั่วโลกนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านับวันรายชื่อของนวัตกรรม AI ในสาขาการแพทย์เนี่ยก็มีแต่จะเป็นรายชื่อที่ยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็คงจะไม่แปลกใจเลยค่ะ พอมาดูในโลกของสตาร์ทอัพนะคะ เราจะเห็นว่ามีเม็ดเงินลงทุนหลั่งไหลเข้ามานะคะ ในสตาร์ทอัพด้าน medical tech เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมการแพทย์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนด้าน AI สูงที่สุดเลยนะคะ ยิ่งมีวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เข้ามาเนี่ยก็ยิ่งกลายเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวในการลงทุนเทคโนโลยีการแพทย์มากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเห็นจากกราฟเนี้ยนะคะว่า ปี 2020 เนี่ยมีดีลเกิดขึ้นเยอะมากเลยถึง 5,000 กว่าดีลนะคะที่ลงทุนในสตาร์ทอัพด้าน AI เพื่อการแพทย์นะคะ ก็จะเห็นว่า ในสายตาของนักลงทุนนะคะ AI เนี่ยเรียกว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากเลยอะในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราอะค่ะเขาถึงแห่มาลงทุนใช่ไหมคะ มันยากมากเลยค่ะที่จะมีเทคโนโลยีสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่มีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลกนะคะแล้วก็สามารถช่วยชีวิตคนได้ในระดับที่ยิ่งใหญ่เท่า AI นะคะ อาจารย์ก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสสำคัญสำหรับประเทศไทยด้วยเช่นกันค่ะที่จะพัฒนานวัตกรรมในด้านนี้นะคะ ในบรรดาบริษัทที่เราเห็นว่าได้รับการลงทุนเรื่อง AI ด้านการแพทย์เนี่ยนะคะเราก็ถ้าเรามาดูบริษัททั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วปัญญาประดิษฐ์เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้มากมายหลายเรื่องเลยค่ะใน healthcare industry นะคะ อย่างบริษัทยาเนี่ยก็เริ่มทำ AI ที่จะช่วยให้เขาสามารถคิดค้นหาสูตรยาได้เร็วขึ้นนะคะ หรือ บริษัทที่ทำเรื่องของประกันสุขภาพนะคะก็อาจจะใช้ AI ไปช่วย ที่จะวิเคราะห์ความเสี่ยงเชิงสุขภาพนะคะของลูกค้าได้นะคะ หรือเราอาจจะเห็นหลายสตาร์ทอัพอะค่ะที่ทำในเรื่องของแชทบอทนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น AI ประเภทหนึ่งอะนะคะที่สามารถที่จะ โต้ตอบกับคนไข้นะคะก็ให้คำแนะนำด้านสุขภาพได้นะคะ แต่ทั้งหมดเนี้ยค่ะ AI ที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดเลยนะคะในบรรดา AI ทั้งหมดนี้ แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่มีกลุ่มผู้ใช้มากที่สุดนะคะถูก adopt ใช้มากที่สุดนะคะก็หนีไม่พ้น AI สำหรับ imaging และ diagnostic นะคะซึ่งก็คือ AI ที่ดูภาพถ่ายทางการแพทย์นะแล้วก็ช่วยแพทย์วิเคราะห์นะคะออกมาว่าเจ้าของภาพเนี่ยเขามีความผิดปกติอะไรหรือไม่จากภาพถ่ายนะคะ ก็ไม่แปลกเลยค่ะเพราะว่า มีการประมาณการกันนะคะว่า 80% ของ Big Data ในโรงพยาบาลเนี่ยก็คือข้อมูลภาพนะคะ แต่กลับเป็นข้อมูลที่ถูก overlook มากที่สุดในโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ AI สามารถที่จะประมวลข้อมูลขนาดใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ให้ insight กับเราเกี่ยวกับเรื่องโรคที่ผู้ป่วยอาจจะเป็นเนี่ยมันก็เลยเป็น ศาสตร์ที่เรียกได้ว่ามาแรงแล้วก็มี Impact สูงมากต่อวงการการแพทย์ค่ะ นั่นก็พาเรามาค่ะในหัวข้อของเราวันนี้ค่ะ ก็คือหัวข้อเรื่อง AI สำหรับ Medical Imaging นะคะ เราลองมาเจาะดู detail กันค่ะว่าปัญญาประดิษฐ์จะสามารถเข้ามาช่วยแพทย์ในเรื่องของการวินิจฉัยภาพถ่ายได้ยังไงนะคะ ใครก็ตามที่มีเพื่อนพ่อแม่เป็นหมอค่ะ ก็คงจะพอทราบกันดีนะคะว่าหมอแต่ละท่านเนี่ยเรียกว่าทำงานหนักมากเลยนะคะ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีจำนวนแพทย์ต่อประชากรค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วสาขาของแพทย์ที่ขาดแคลนอย่างมากสาขาหนึ่งเนี่ยก็คือสาขารังสีวินิจฉัยค่ะ มันเริ่มจากการที่เรามี workload เยอะมากค่ะ ประชากรในประเทศเราก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะภาพเอ็กซเรย์ทรวงอกที่ถ่ายๆกันทุกวันเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 25 ล้านภาพนะคะ ซึ่งก็เป็นจำนวนที่เยอะนะคะ นี่คือ เรียกได้ว่าเป็นงานส่วนเล็กๆของแพทย์รังสีเองนะคะ ในการอ่านเอ็กซเรย์ทรวงอกยังมีจำนวนมากมายขนาดนี้เลยนะคะ แล้วแพทย์รังสีในบ้านเราเนี่ยก็มีกันอยู่แค่พันกว่าคนเองค่ะ โรงพยาบาล 80% ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีแพทย์รังสีด้วยซ้ำนะคะ แน่นอนเมื่อเรามีงานเยอะค่ะ แล้วก็คนน้อยนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะอ่านทุกภาพที่มีได้นะคะ มีการประมาณการกันอันนี้ใน UK นะคะว่า ภาพประมาณ 40% นะคะ จะไม่เคยได้รับการอ่านจากแพทย์รังสีผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นภาพพวกนี้จะไปอยู่ที่ไหนคะ ก็จะไปตกเป็นงานของคนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญค่ะ อย่างเช่นแพทย์ทั่วไป หรือบางทีพยาบาลนะคะ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้รับการเทรนให้อ่านอย่างถูกต้อง หรือไม่ได้มีประสบการณ์ในการฝึกฝน เป็น 10 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นยำในการ detect โรค โดยเฉพาะรอยโรคที่มันเล็กๆเนี่ย ก็จะลดลงนะคะ ก็มีประมาณการกันว่า ความต่างของความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 30% แน่นอนเมื่อมันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะมากเลยก็คือ diagnostic error นะคะ ก็คือเกิดความผิดพลาดในการวินิจฉัยนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยเรามีก้อนมะเร็งเล็กๆในปอด แล้วเราก็ไปตรวจสุขภาพกับที่ทำงาน โอกาสที่จะไม่มีใครเห็นก้อนนั้นเลยนะคะ ถูกหลุดไปเลยเนี่ยมีถึง 35% นะคะ เพราะฉะนั้น 5 ปีผ่านไปก็ถึงจะพบว่าอ้าวจริงๆแล้วเราเป็นมะเร็งนี่นะคะ แล้วถึงเวลานั้นเนี่ยกว่าจะได้รับการรักษาเนี่ยมันก็สายเกินไปซะแล้วนะคะ ปัญหาความขาดแคลนของแพทย์รังสีเนี่ยทำให้เราพลาดโอกาสค่ะในการที่จะ early detect โรคที่มันร้ายแรงนะคะ ซึ่งปัญหาเนี้ยค่ะนับวันมันก็น่าจะมีแต่จะแย่ลงนะคะ เรียกว่าเป็นเทรนด์หลักๆของประเทศไทยเลยก็ได้นะคะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวค่ะ ในอีก 15 ปีข้างหน้าเนี่ย ประชากรกว่า 30% ของเราจะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งก็แปลว่า demand นะคะในการที่จะตรวจรักษาโรคเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ เราประมาณการกันว่าวันนี้เนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคเนี่ย ด้านสุขภาพนะคะประมาณ 4 แสนล้านบาทเนี่ยอีก 15 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 2 ล้านล้านบาทนะคะ ในขณะที่ demand มันมากขึ้นนะคะ supply มันไม่ได้เพิ่มเลยนะคะ ทางฝั่งแพทย์รังสีกว่าเราจะผลิตคนหนึ่งก็ใช้เวลาเป็น 10 ปีนะคะ แล้วประเทศไทยเราเนี่ยก็มีแพทย์รังสีอยู่น้อยเหลือเกินนะคะต่อประชากรนะคะเมื่อเทียบกับ ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยกว่า 4 เท่า 5 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่สามารถที่จะ early detect โรคร้ายแรงเนี่ยนะคะนี่คือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน 15 ปีข้างหน้านะคะ ก็เป็นคอสมหาศาลนะคะสำหรับประเทศนะคะ ทีนี้ AI จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไงใช่ไหมคะแน่นอนว่าเรามีแพทย์รังสีเท่าเดิมนะคะสิ่งที่เราจะช่วยเขาได้เนี่ย AI ก็จะต้องช่วยให้เขาทำงานได้มากขึ้นนะคะ จากการศึกษาของเราเนี่ยการใช้ AI เข้าไปช่วยเนี่ยอันนี้เป็นการช่วยแบบง่ายๆเลยคือแค่เรียงลำดับ priority ของเคสอย่างเช่นเคสที่น่าจะมีความผิดปกติเอาขึ้นมาก่อนนะคะในขณะที่แพทย์ยังไม่เหนื่อยนะคะแล้วเคสที่ไม่น่าจะผิดปกติเนี่ยเรียงลงไปอยู่ข้างล่างนะคะแค่การเรียงลำดับ priority ของเคสเนี่ยนะคะสามารถทำให้แพทย์รังสีเนี่ย ทำงานได้น้อยลงนะคะถึง 56% นะคะ อีก study หนึ่งซึ่งเราทำนะคะก็คือเป็นเรื่องของการออก report เวลาที่เราไปตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอกเนี่ยจะต้องมีการวัดภาวะหัวใจโตคือดูความใหญ่ของหัวใจนะคะซึ่งขั้นตอนการออก report เนี่ยแพทย์ก็จะต้องใช้ซอฟต์แวร์ใช่ไหมในการที่จะวัดขนาดนะคะของหัวใจ ซึ่งถ้า AI มาช่วยอย่างเช่นช่วย ช่วย mark ให้ก่อนวัดให้ก่อนนะคะแล้วแพทย์ค่อยมา adjust เนี่ยนะคะสามารถทำให้ process นี้ของแพทย์เนี่ยทำได้เร็วขึ้นถึงเกือบ 5 เท่านะคะ ก็ชัดเจน แพทย์มีเท่าเดิมทำงานได้มากขึ้นหรือทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีแพทย์ทั่วไปแพทย์ GP เนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าให้เขาอ่านภาพด้วยตัวของเขาเองเนี่ยก็อาจจะมีความแม่นยำประมาณ 80% นะคะ แต่ถ้าแพทย์ GP มี AI ช่วย อย่างเช่น AI อาจจะคอยชี้จุดที่เขาอาจจะมองข้ามไป ความแม่นยำของแพทย์ทั่วไปในการอ่านภาพเอ็กซเรย์จะเพิ่มสูงขึ้น เรียกได้ว่าเท่ากับผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่อ่านแล้วก็ใช้ AI ช่วยเนี่ยก็จะยิ่ง boost ความถูกต้องมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะทำให้เราเพิ่มโอกาสในการ early detect โรคร้ายแรงนะคะ ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยค่า cost of treatment หรือค่าใช้จ่ายทางสุขภาพเนี่ยที่ใช้ในการรักษาโรคร้ายแรงเหล่านี้ค่ะ ก็จะลดลงนะคะ เรามาลองถอยย้อนกลับมาดูนิดนึงค่ะว่าเจ้า AI ที่เราบอกว่าฉลาดมากทำงานแทนแพทย์ได้เนี่ยนะคะ มันทำงานยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้เพิ่งเริ่มทำปัญญาประดิษฐ์กันนะคะในวงการ วิทยาศาสตร์นะคะเราทำเรื่องนี้มาแล้วเนี่ย 3-40 ปีละนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของคอมพิวเตอร์ Deep Blue ใช่ไหมคะซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์จาก IBM ที่สามารถเล่นหมากรุกชนะแชมป์โลกได้นะคะก็สมัยนั้นเนี่ยนะคะ AI ลักษณะเนี่ยก็เรียกได้ว่า advanced สุดๆแล้วสำหรับยุคนั้นนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะมี AI ที่เล่นเกมเก่งเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเก่งจริงๆอะค่ะ งานง่ายๆของมนุษย์อย่างเช่นการที่เรามองคนรอบตัวมองใบหน้าของคนรอบตัวแล้วก็จำได้ว่าคนนี้เป็นใครนะคะ หรืองานอย่างแบบการอ่านหนังสือนิยายเป็นเล่มๆแล้วเข้าใจเรื่องราวเนี่ยค่ะ งานพวกนี้ยังเป็นงานที่เรียกได้ยาก ได้เรียกได้ว่ายากมากนะคะสำหรับ AI นะคะคือสมองของคนเราเนี่ยถูกวิวัฒนาการมาเป็นร้อยปีให้ประมวลผลข้อมูลภาพและภาษาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แต่ถ้าเราตัดภาพมายังปัจจุบันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ AI จำหน้าคนได้เก่งกว่าเราแล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถใช้หน้าเราในการล็อกอินเข้าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ถูกไหมคะ แล้วก็เรายังมี AI เก่งๆ อีกหลายตัวทุกวันนี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากวิวัฒนาการของ AI ที่การเข้ามาของศาสตร์ที่เรียกว่า Deep Learning ค่ะ ก็ถ้าจะเรียกกันง่ายๆเนี่ย Deep Learning ก็คืออัลกอริทึมที่เลียนแบบสมองมนุษย์นั่นเองนะคะ คือโครงข่ายประสาทเทียมนะคะ ที่เลียนแบบโครงข่ายประสาทของมนุษย์นะคะ ก็จะมีเซลล์เป็นล้านตัวมาต่อกันนะคะ สามารถรับข้อมูลภาพ ข้อมูลเสียง ข้อมูลภาษา แล้วก็เอาข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยค่ะมาเชื่อมโยง concept ต่างๆ ภายในข้อมูลนั้นได้นะคะ ก็ทำให้เรามีAI ที่ advanced ขึ้นอย่างทุกวันนี้นะคะ หลักการทำงานของมันก็ง่ายๆค่ะที่เขาเรียกว่า deep เนี่ยเพราะมันมีหลายชั้นใช่ไหมคะหลายชั้นมันเลย deep ก็อย่างเช่นการที่มันสามารถที่จะรู้จำใบหน้าของคนได้เนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าโครงสร้างเชิงลึกของมันนะคะที่สามารถนำภาพเข้ามานะคะแล้วก็ตีความภาพนั้นแบบลำดับขั้นอย่างเช่นเราเห็นภาพเข้ามาปุ๊บลำดับแรกเนี่ยอาจจะเห็นเป็นมุมองศาเป็นเส้นๆเป็นองศาของแต่ละเส้นนะคะมันก็จะส่งความรู้เนี่ยต่อไปยัง layer ถัดไปนะคะซึ่งก็อาจจะเอาเส้นต่างๆเนี่ยค่ะมารวมกันเป็นวัตถุอย่างเช่นหูตาจมูกปากนะคะแล้วก็ส่งความรู้นั้นไปยัง layer ถัดไปซึ่งเอาหูตาจมูกปากมารวมกันเป็นใบหน้านะคะแล้วก็อาจจะส่งไปอีกเพื่อที่จะตัดสินใจว่าหน้าเนี้ยค่ะคือหน้าของใครนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างเชิงลึกนี่เองค่ะที่ทำให้ AI ประเภท Deep Network นะคะสามารถเข้าใจภาพได้อย่างลึกซึ้งนะคะพยายามเข้าใจองค์ประกอบง่ายๆก่อนแล้วก็ปะติดปะต่อสิ่งที่เรียนรู้ไปยัง layer ที่ลึกขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นจนในที่สุดก็สามารถทำความเข้าใจส่วนที่ยากขึ้นไปอีกได้นะคะ ก็ความสามารถแบบนี้นะคะในการเชื่อมโยงแบบนี้ บวกกับ memory ที่เขามีไม่จำกัดนะคะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ภาพเป็นล้านๆภาพเห็นข้อมูลเป็นล้านๆชิ้นได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยนะคะทำให้ AI ทุกวันนี้ค่ะสามารถที่จะเรียนรู้และมีความแม่นยำสูงกว่ามนุษย์ได้ในหลายหลายเรื่องนะคะ มันคือ Deep Learning เนี่ยแหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนนะคะก็เป็นแนวคิดที่นำมาปรับใช้ในการดูภาพ X-ray ค่ะซึ่งพอเราเอาภาพ X-ray เข้าไปใน Deep Network มันก็จะทำการคำนวณนะคะดูคิดถึงภาพที่มันเคยเห็นมาก่อนใช่ไหมคะทำการเชื่อมโยงว่ารอยโรคในภาพนี้คือโรคอะไรนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยat the end ตัว output ที่ออกมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะบอกได้ว่าอ๋อภาพเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคปอดบวมประมาณ 85% คือสามารถตอบออกมาเป็นสกอร์ได้นะคะ รวมทั้ง มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านที่เอา AI เนี่ยไปลอง เขาเรียกได้ว่าทำในเรื่องของ explainable AI นะคะก็คือถามมันว่าที่คุณตอบว่าเป็น pneumonia เนี่ยคุณไปเห็นความผิดปกติตรงจุดไหนของภาพนะคะแล้วก็สามารถสร้าง heat map ออกมาได้นะคะว่า AI กำลังคิดอะไรอยู่นะคะนั่นก็เป็นที่มาของ heat map ที่สามารถที่จะเอามาโชว์เพื่อช่วยหมอดูได้ว่า เจ้าความผิดปกติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของภาพนะคะ นั่นก็คือที่มาที่ไปนะคะของ AI ที่ในที่สุดแล้วสามารถช่วยวินิจฉัยภาพถ่ายทางการแพทย์ได้นะคะซึ่งในวันนี้นะคะประเทศไทยเราก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะเรามีปัญญาประดิษฐ์นะคะที่ ทุกวันนี้เข้าไปช่วยโรงพยาบาลหลายแห่งนะคะ อ่านภาพเอ็กซเรย์ปอดได้แล้วนะคะ ก็อันนี้ค่ะเป็นผลงานที่ชื่อว่า Inspectra นะคะ เป็นแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์เพื่อภาพถ่ายทางการแพทย์ เป็นผลงานของบริษัท Perceptra จำกัดนะคะ ร่วมกับภาควิชารังสีวิทยานะคะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ แล้วก็ สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามที่มจธเนี่ยด้วยก็เราก็ทำงานร่วมกันนะคะ โดยที่ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้ค่ะก็คือใช้ หลักการของ Deep Convolutional Neural Network นะคะที่จะ extract ออกมาว่าภาพนี้ค่ะมีโอกาสเป็น สภาวะผิดปกติเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ รวมทั้งสร้างไฮไลท์ให้แพทย์สามารถเอาไปใช้ ไกด์การ diagnostic ได้ด้วยนะคะ กว่าจะมาเป็น AI ตัวนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ เราก็เริ่มมานะคะตั้งแต่การเก็บข้อมูลค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลขนาดใหญ่นะคะถึง 1.5 ล้านภาพนะคะใน repository ซึ่งเป็นข้อมูลที่clean มากนะคะ มีแพทย์รังสี ให้ report ทุกๆ ภาพเลยนะคะ แล้วเราก็จากข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยค่ะก็ develop อัลกอริทึมมากมายหลายตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัลกอริทึมที่ detect tuberculosis อัลกอริทึมที่ detect condition ต่างๆนะคะอัลกอริทึมที่ highlight ว่าจุดไหนผิดปกตินะคะ เรามีแม้แต่โมเดลที่อ่าน report ของแพทย์นะคะที่แพทย์เขียนมาเป็น natural language มีโมเดลที่เข้าไปอ่านเพื่อที่จะ extract ออกมาว่าภาพนี้มีโรคอะไรบ้าง หรือแม้แต่ AI ที่ใช้ในการคัดภาพเสียนะคะ ก็มีหลากหลายโมเดลเลยนะคะ develop บนข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ภูมิใจมากเลยค่ะ AI นี้ก็ไปอยู่ในหลายโรงพยาบาลนะวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 63 โรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็มีการทำ test เกิดขึ้นนะคะอย่างรวดเร็วนะคะ ก็มีภาพที่จากโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยเลยที่เราสามารถจะเอามา test ได้ว่า AI ของเราที่เราเคยใช้ข้อมูลศิริราชในการ validate เนี่ยว่าได้ accuracy 94%เนี่ยนะคะ ในภาพทั่วไปของโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยเรายังได้ความแม่นยำเท่าเดิมหรือเปล่านะคะ ก็เราก็มี generalization test นะซึ่งวันนี้ก็เรียกได้ว่า AI ของเราเนี่ยค่อนข้างจะ robust เลยนะคะ สามารถที่จะอ่านภาพได้ค่อนข้าง high accuracy แล้วก็แพทย์รังสีเนี่ยก็ให้การยอมรับนะคะ นี่ก็เป็นผลงานดีๆของคนไทยค่ะ ก็คนไทยเราก็ทำ AI ได้นะคะ แล้วก็วันหนึ่งเราก็น่าจะเห็น AI เนี่ยอยู่ในทุกๆ โรงพยาบาลนะคะ ช่วย Early Detect โรคร้ายแรง แล้วก็ช่วยชีวิตคนไทยค่ะ อะไรค่ะ เป็นโครงการที่ build อนาคตนะคะของประเทศนะคะ ก็ เราทำงานร่วมกับโครงการ AI for All ใน context ของการสร้างคนค่ะ เราก็อยู่ใน โปรแกรมที่เรียกว่า Project Based Learning นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราได้ train Young Engineers แล้วก็นักศึกษานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความสนใจในเรื่อง AI for Healthcare นะคะ โครงการนี้ก็สนับสนุน Workshop นะคะ แล้วก็ Educational Program สำหรับ อนาคตของชาติกลุ่มนี้นะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่โครงการนี้ช่วยเนี่ยก็คือว่าทำให้เราได้ไปนั่งนะคะที่สมาคมรังสีแพทย์นะคะแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ทำให้เราได้เล่าเรื่องของ AI ค่ะให้กับแพทย์ทั่วประเทศนะคะ ที่ในงานนี้ก็มีตั้งแต่รังสีแพทย์แพทย์ทั่วไปนะคะพยาบาลไปจนถึงนักรังสีเทคนิคเนี่ย เรียกว่าเป็นคนที่ทำงานใน healthcare นะคะกว่า 500 คนนะคะที่มาฟังเราพูดในเรื่องของ AI แล้วก็มันจะไปช่วย workflow การทำงานของเขาได้ยังไงนะคะก็เรียกได้ว่าโปรแกรมนี้นะคะโครงการ AI for All ก็ช่วยสนับสนุนกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่ FIBO เลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังนะคะแล้วก็เราเจอกันอีกทีในช่วง Q&A ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะอาจารย์น่าสนใจมากๆเลยค่ะแถมยัง ช่วยในการวินิจฉัย ให้กับหมอพยาบาลอีกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ นี้ยังสงสัยว่า จากการที่นำปัญญาประดิษฐ์เนี่ยไปใช้ในโรงพยาบาลอะไรแล้วอะค่ะอาจารย์ได้รับ feedback ยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆ AI สำหรับรังสีแพทย์เรียกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มาถึงแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่หลายโรงพยาบาลเนี่ยเขา adopt ใช้แล้วนะคะคือการที่เราสามารถไปอยู่ในโรงพยาบาลจำนวนมากได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันมี
ค่ะ
demand มาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแพทย์เนี่ยค่ะ ก็จะเรียกว่ายังไงดีเขา expect การมาของ AI อยู่แล้วนะคะก็คือเราอาจจะคิดว่าโอ้แพทย์อาจจะคิดว่า
อืม
AI มาแย่งงานก็เลย anti อันนี้คืออาจารย์ยังไม่เคยเห็นนะ <laughs> จากการไปมีแต่ทุกคนบอกดีใจมากที่เธอมา ช่วยใช่อะไรอย่างนี้คือฉันงานเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเราไปแล้วก็ลดงานเขาได้หลายเท่าเนี่ยก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
เสียงตอบรับที่ดีมากค่ะ
ค่ะ นะคะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะในมุมของคนไข้อะค่ะนี่เข้าใจว่า AI เนี่ยจะต้องนำข้อมูลแผ่นเอ็กซเรย์ปอดเราไป ประมวลผลอะไรสักอย่างเนี่ยคือ เขากังวลเรื่องความปลอดภัยไหมคะว่าข้อมูลปอดเราจะไป คนอื่นจะรับรู้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆระบบที่ดีมันก็ต้องมีการเรื่องทำเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลเนาะเพราะฉะนั้นอย่างระบบที่เราทำเนี่ยถึงแม้ว่าจะเอาข้อมูลขึ้นไปบนคลาวด์ที่ทำบนคลาวด์เพราะว่ามันได้ efficiency ดีกว่านะคะแต่ว่า ในอีกมุมนึงก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของความปลอดภัยเพราะฉะนั้นก็จะมีการ de-identify ข้อมูลนะคะข้อมูลที่เป็นส่วนตัว จะไม่ถูกส่งไปที่ไหนเลยนะคะ ถูกทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล เฉพาะปอดที่ไม่รู้ว่าเป็นปอดใครนะคะ แถมคนที่ดูปอดของพวกคุณก็จะเป็นแค่อัลกอริทึมปัญญาประดิษฐ์นะคะ
ค่ะ
ไม่มีใครเข้าไปดูที่เป็นมนุษย์นะคะ ก็เชื่อมั่นตรงนี้ได้เพราะมันต้องคิดกระบวนการตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอาจารย์แผนต่อไปของอาจารย์คะว่าจะมีโครงการที่จะนำปัญญาประดิษฐ์เนี่ยไปวินิจฉัยภาพอื่นๆอีกไหมคะนอกจากปอดอะไรเงี้ย
ก็อันนี้เป็น initiative ของเราที่ตั้งใจอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะเห็น AI ตรวจแมมโมแกรมนะคะ ดูมะเร็งเต้านมให้กับสาวๆ ซึ่งเป็นโรคติดอันดับเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีแบบเรื่องของสมอง
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยป่วยเยอะไปเช่น เกิดอุบัติเหตุเยอะไปล้มมอเตอร์ไซค์มาเลือดออกในสมองนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
AI ที่อ่านภาพ CT สมองด้วยก็ ติดตามต่อไปค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์ที่มาแนะนำแล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ